สวัสดีค่ะ พบกับหมอศิริพรออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของการทำแผลเบื้องต้นนะคะ ด้วยตนเองที่บ้าน ค่ะคลิปที่แล้วเรารู้จักกับอุปกรณ์ การทำแผล หลาย ชนิดนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูเทคนิคในการที่จะใช้อุปกรณ์เหล่านั้นนะคะ อันดับแรกน้ำเกลือ นะคะ น้ำเกลือเนี่ยนะคะ เวลาเราใช้หมอก็แนะนำให้ใช้ขวดเล็กนะคะ เราก็ไม่แนะนำให้ใช้ขวดใหญ่ เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยก็จะ เราไม่ต้องการให้ เก็บไว้นานนะคะ ก็ต้องการให้หมดไปแล้วก็ใช้ใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้มี เชื้อโรคนะคะ ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเข้าไปปนเปื้อนนะคะ เวลาเราใช้เราก็จะเปิดฝานะคะ แล้วก็ วางหงายฝานะคะ เราจะหงายฝานะคะ เพื่อ นะคะ จะหงายหงายฝาวางบนภาชนะที่สะอาดนะคะ เราจะไม่ คว่ำฝาลงไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไปปนเปื้อนกับ เชื้อโรคสิ่งสกปรกฝุ่นละอองที่อยู่บนภาชนะนะคะ เพราะนั้นเมื่อเราเอากลับมาปิดอีก สิ่งที่ปนเปื้อนฝุ่นละออง เชื้อโรคก็จะตกลงไปในน้ำเกลือ ก็จะทำให้น้ำเกลืออันนี้ ไม่ ไม่ ไม่ไม่สะอาดพอนะคะ ที่จะมาทำแผลเรานะคะ เวลาใช้เราก็ปิดให้เรียบร้อยนะคะ เช่นเดียวกันกับน้ำยาล้างแผลเราก็จะต้องเปิด นะคะ แล้วก็หงายฝา วางบนภาชนะที่สะอาดนะคะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกปนเปื้อนไปนะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของสำลี สำลีอันนี้ก็เป็นสำลีที่ เป็นน้ำลีที่นึ่งทำความสะอาดนึ่งสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอก็แนะนำให้ใช้เป็นซองเล็ก เพราะว่าเวลาเราเปิดซองเนี่ยนะคะ เราจะใช้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ไม่หมดสำลีที่อยู่ในซองนี้ก็จะเป็นสำลีที่ ไม่ผ่านการ นึ่งทำความสะอาดอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการคอตทอนบัตนะคะ คอตทอนบัตเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนของที่เป็นสำลีกับส่วนที่เป็นก้าน เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นสำลีเนี่ยก็เป็นส่วนที่สะอาดนะคะ ที่จะสัมผัสกับแผลของเรา ส่วนที่เป็นก้านเนี่ยเป็นส่วนที่เราใช้มือจับนะคะ เราก็เปิดซอง นะคะ เปิดซองแล้วก็หยิบเฉพาะก้านขึ้นมานะคะ ส่วนที่จะสัมผัสกับแผลก็คือส่วนที่เป็นสำลีเท่านั้นนะคะ เช่นเดียวกับผ้าก๊อซนะคะ หมอก็อยากจะให้เป็นชิ้นเล็กๆไม่มากนะคะ เพราะว่าเวลาใช้ไปนะคะ ถ้าเราเปิดแล้วก็จะกลายเป็นผ้าก๊อซที่ ไม่ได้ผ่านการนึ่งนะคะ ก็ไม่สะอาดพอที่จะมาใช้กับการทำความสะอาดแผลของเรานะคะ เวลาเราเปิดใช้เนี่ยนะคะ เราก็ ก็จะจะได้เป็นผ้าก๊อซขึ้นมา สมมติว่าอันนี้หมอเปิดแล้วนะคะอันนี้ตัวตัวนี้เป็นตัวผ้าก๊อซ เราก็จะจับเฉพาะขอบนะคะ จับเฉพาะขอบของของผ้าก๊อซนะคะ เราจะไม่เอามือเราไปจับตรงกลางเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าส่วนที่ ผ้าก๊อซเนี่ยส่วนที่สะอาดเท่านั้นที่จะสัมผัสกับแผลของเรานะคะ เพราะนั้นก็จะเป็นส่วนตรงกลาง เวลาเราปิดผ้าก๊อซเนี่ยเราจะจับนะคะขอบแล้วก็ปิดลงไปเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนตรงกลางเท่านั้นก็จะเป็นส่วนที่สัมผัสกับแผลของเรานะคะ สำหรับเซตทำแผลนะคะสำหรับคนที่มีหลายแผลนะคะ แล้วก็ มีแผลเยอะนะคะ แผลกว้างเราก็อาจจะใช้เป็นแบบเซตทำแผลนะคะ เขาจะมีเซตเล็กกับเซตใหญ่ เราก็เลือกดูนะคะ ให้เหมาะกับจำนวนแล้วก็ขนาดแผลของเรา เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัด ซองนะคะ ดึงถาด ออกมาอย่างนี้นะคะ ในถาดเนี่ยเขาก็จะมีตัวตัวคีบ ตัวคีบอันเนี้ย เราก็จะจับเฉพาะส่วนปลายของส่วนต้นที่คีบของเขา ส่วนปลายนี้ก็เป็นส่วนที่สะอาดนะคะ เราก็สามารถจะใช้คีบผ้าก๊อซคีบสำลีนะคะ แล้วก็เมื่อเราเราใช้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะวางส่วนที่เป็น ปลายเนี่ยนะคะ ที่เราใช้คีบเนี่ยไว้ข้างใน ส่วนที่ ที่เราจะมือจับเนี่ยเราก็จะอยู่ที่ขอบ เราจะไม่เอาลงไปในอยู่ในถาดนี้นะคะ ถามว่าถ้าเราใช้สำลีผ้าก๊อซไม่หมดเนี่ย เราสามารถที่จะเก็บมาใช้ซ้ำได้ไหม ในทางปฏิบัติเราไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า ก็จะเมื่อใช้ไปแล้วผ่านไปแล้วเปิดแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นของที่ไม่ได้นึ่งแล้วนะคะ ก็เหมือนกับสำลีคอตตอนบัดที่เราใช้กับ ใบหน้าเราทำความสะอาดใบหน้าอะไรไม่ใช่ทำความสะอาดแผลนะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้จริงๆนะคะ หมอก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าเพราะนั้นเวลาใช้เนี่ยเราก็จะจับเฉพาะขอบนะคะ เราจะไม่เอามือเราไปจับนะคะ เราอาจจะแล้วก็ซองของเขาเนี่ยค่ะ ถ้าเราจำเป็นจะต้องเก็บนะคะ ซองของเขาเราก็ต้องวางบนภาชนะที่สะอาดนะคะ แล้วก็จับเฉพาะขอบแล้วก็เอาใส่เข้าไปนะคะ แล้วอาจจะเอาพลาสเตอร์วางไว้พลาสเตอร์ปิดไว้นะคะ แล้วก็อาจจะมาใช้ใน ครั้งต่อไป เช่นเราทำตอนเช้าแล้วทำตอนเย็นเนี่ยนะคะ อาจจะพออนุโลมได้นะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้ใช้ซ้ำนะคะ ปิดปิดด้วยเทปให้สนิทนะคะ ตัวที่คีบอันนี้ก็จะไม่เอาใส่ลงไปนะคะ เพราะว่า มันปนเปื้อนไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาเราใช้เสร็จเนี่ย อุปกรณ์ทุกชิ้นของเราจะต้องใส่ในถุงพลาสติกนะคะ เป็นถุงแดงก็เป็นสัญลักษณ์ให้ผู้ที่เก็บขยะของเราเนี่ย เทศบาลในรู้แล้วว่านี่เป็นขยะติดเชื้อ เขาก็จะมีวิธีการทำลายขยะติดเชื้อ ถ้าเราไม่มีถุงแดงเราก็ใช้ถุงพลาสติกธรรมดา แต่มัดถุงเสร็จแล้วให้เขียนนะคะว่าเป็นขยะติดเชื้อ ครั้งหน้านะคะ เราจะมาดูสาธิตการใช้ อุปกรณ์เหล่านี้ในการทำแผลจริงๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ